ดำเนินชีวิตตามความจริงสูงสุดของคุณ ยินดีต้อนรับผู้ฟังที่รัก รู้ไว้เสมอว่าข้อความเหล่านี้ส่งด้วยความรัก ด้วยความตั้งใจ ที่จะนำความหวังและข้อมูลมาสู่ท่านผู้กล้า ที่เลือกจะอยู่บนโลกเวลานี้ เพื่อช่วยเหลือในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเธอ โดยส่วนตัวและทั่วโลก เบื้องหลังเกิดขึ้นมากมายที่คุณไม่รู้ ความหนาแน่นที่ฝังไว้นานกำลังปรากฏและชัดเจน หัวใจกำลังเปิดออก และจิตใจเริ่มเปิดรับแนวความคิดใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ จิตสำนึกร่วมกันเป็นตัวแทนของพลังที่สะสมจากจิตสำนึกร่วม และยังคงไม่ได้รับความสว่างเป็นเวลานานมาก ขณะนี้กลุ่มกำลังเริ่มเปิดและสะท้อนในระดับที่สูงขึ้น เนื่องจากการมีอยู่ของสภาวะจิตสำนึกที่พัฒนาขึ้นอีกมากมายบนโลก ซึ่งจะแทนที่เก่าและความเท็จโดยอัตโนมัติ พลังงานสะท้อนสูงที่นำมาสู่โลก โดยบุคคลที่วิวัฒนาการแล้ว ซึ่งเลือกและยังคงเลือกที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเริ่มต้นจิตสำนึกโดยรวมของโลก เมื่อความคิดและข้อมูลที่มีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณมากขึ้น หลั่งไหลเข้ามาในกลุ่มนี้ จะทำให้ผู้คนเข้าถึงแนวคิดที่ดีขึ้น และมีวิวัฒนาการมากขึ้น รวมทั้งทำให้เกิดความกระจ่างและการเปลี่ยนแปลง คุณที่เต็มใจเลือกที่จะเข้าสู่พลังงานที่หนาแน่นของโลกสามมิติ เพื่อใช้ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์นั้น ย่อมเป็นที่น่ายกย่อง เป็นเกียรติและเป็นที่รักของผู้สังเกตการณ์จากอีกด้านหนึ่ง คนส่วนใหญ่ยังไม่ตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะส่วนใหญ่ยังไม่ปรากฏออกมาภายนอก และส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร การสำแดงของสิ่งใดๆ เริ่มต้นขึ้น ในฐานะจิตสำนึก ที่สิ่งนั้นจะก่อตัวขึ้น รูปแบบมีอยู่ในทุกมิติ แต่บนโลกในความหนาแน่นของทุกรูปแบบพลังงานสามมิติ เป็นทางกายภาพหรือวัตถุ นี่คือเหตุผล ผู้ที่มีความรู้เฉพาะทาง และมีความรู้เกี่ยวกับความจริงบางอย่าง ไม่เห็นว่าความจริงนั้นปรากฏในชีวิตของพวกเขา และเริ่มตั้งคำถามในเส้นทางหรือความจริงของตนเอง ความรู้ทางปัญญาเป็นเพียงก้าวแรกสู่การบรรลุจิตสำนึกที่แท้จริงของความจริง สติเป็นเนื้อความของรูป บุคคลจำนวนมากขึ้น ได้ตระหนักว่าความเชื่อและกฎเกณฑ์ต่างๆที่ยอมรับกันทั่วไปสำหรับการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ไม่ได้รับใช้ทุกคน แต่เป็นการแสดงถึงวิธีการที่ยึดมั่นและยอมรับมาอย่างยาวนานสำหรับอัตตาในการแสดงออกถึงความชอบธรรมในตนเอง และอำนาจเหนือ ผลที่ได้คือ หลายคนเลือกที่จะไม่ยอมรับ และปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ ที่พวกเขาไม่สอดคล้องอีกต่อไป และถูกควบคุมโดยความรู้สึกผิด ความกลัวที่ถูกลงโทษ การข่มขู่ และการเนรเทศ กลุ่มศาสนาทั่วโลกมีส่วนอย่างมากในเรื่องนี้ อาจเป็นเรื่องยากมากที่จะแยกตัวออกจากความปลอดภัย จากการที่มีคนบอกคุณว่าต้องทำอะไร อะไรถูกต้อง และคุณจะรอดได้อย่างไร หากคุณปฏิบัติตามกฎเกณฑ์บางประการ ใช่ คุณจะรอดจากสิ่งต่างๆมากมาย เมื่อคุณดำรงชีวิตตามความเป็นจริง แต่สิ่งที่ได้รับการสอนและยังคงสอนต่อไป เนื่องจากความจริงไม่ใช่ความจริงเลย เป็นเพียงแนวคิดสามมิติ ที่อิงตามอัตตาของความจริงที่แท้จริง คำสอนเท็จในปัจจุบันจำนวนมาก มีต้นกำเนิดอยู่ในจิตใจของบรรดา ผู้ที่มีความหมายดี แต่สามารถเข้าใจความจริงผ่านข้อจำกัดของสภาวะจิตสำนึกสามมิติเท่านั้น ไม่ควรจัดระเบียบความจริง แต่สามารถเข้าใจความจริงผ่านข้อจำกัดของสภาวะจิตสำนึกสามมิติเท่านั้น ไม่ควรจัดระเบียบความจริง เพราะในนาทีที่มันเป็น มันจะดึงดูดสภาวะของจิตสำนึกที่แตกต่างกัน ซึ่งหลายๆอย่างไม่ได้อยู่ในระดับของจิตสำนึก ที่สามารถเข้าใจข้อความของครูดั้งเดิมได้ คำสอนที่แท้จริงของการชำระทางวิญญาณ ดังก้องกังวานได้สูญหายไปทั่วทั้งองค์กร ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายสงคราม และความรุนแรงที่ยืดเยื้อ ไม่เห็นสิ่งเหล่านี้จำเป็นต่อสันติภาพอีกต่อไป จำนวนที่เพิ่มมากขึ้น เริ่มปรากฏให้เห็นในสายตาใหม่ๆ ที่มีวิวัฒนาการมากขึ้น โดยตระหนักว่าสงครามและความรุนแรงต่อเพื่อนมนุษย์ เป็นเพียงการแยกตัวและอำนาจเหนือ แทนที่จะเป็นความกล้าหาญและความยิ่งใหญ่ตามที่บรรดาผู้ที่พยายามจะขยายเวลาออกไป รู้และเข้าใจว่าเราหมายถึงผู้ที่สร้างและได้รับประโยชน์จากสงครามมากกว่า ผู้ที่ถูกบังคับให้มีส่วนร่วมอย่างแท้จริง พิการและถูกฆ่า และผู้ที่เชื่อว่าสงครามเป็นสิ่งจำเป็น เมื่อหัวใจเปิดรับความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น ความโง่เขลาของการฆ่าเพื่อนมนุษย์ เพราะต้องการสิ่งที่อีกฝ่ายมี หรือด้วยเหตุผลอื่นใด ก็จะกลายเป็นที่ประจักษ์แก่คนส่วนใหญ่มากขึ้น ระดับของการรับรู้ที่สูงขึ้นกำลังเกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง สามารถเกิดขึ้นได้จากตัวประชาชนเองเท่านั้น เมื่อพวกเขาเริ่มเรียกร้องอำนาจ และตระหนักว่าการมองนอกตัวเองต่อรัฐบาล นักการเมือง บุคคลที่มีชื่อเสียง ผู้นำคริสตจักร ผู้เชี่ยวชาญเพื่อช่วยพวกเขาในการปฏิเสธและมอบอำนาจโดยกำเนิดของพวกเขาเอง ความไม่เป็นธรรมดา ความไม่ลงรอยกัน และกิจกรรมที่ซ่อนเร้นอันยาวนานของความเห็นแก่ตัวต้องถูกเปิดเผย เป็นพยาน และเห็นสิ่งที่พวกเขาเป็นตัวแทนจริงๆก่อนที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ นั่นคือเหตุผลที่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรมากมายในโลกนี้ ในเวลานี้ โปรดจำไว้ว่า โลกเป็นดาวเคราะห์แห่งเวลาและพื้นที่ และกระบวนการแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์กำลังเผยออกมา สิ่งเหล่านี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป เพราะไม่มีกฎแห่งสวรรค์ที่จะสนับสนุนพวกเขา เราจะพูดถึงความกตัญญู เพราะความกตัญญูเป็นแง่มุมของความรัก ทั้งคู่เป็นของพระเจ้าเท่านั้น ไม่มีใครในตัวเองมีความรักหรือความกตัญญูที่จะให้ นั่นคือเหตุผลที่เมื่อถึงจุดหนึ่งในการเดินทางฝ่ายวิญญาณของทุกคน พวกเขาต้องหยุดมองหาความรักหรือความกตัญญูต่อผู้อื่น และเริ่มแสวงหาจากที่เดียวที่มีอยู่ จากภายในพระเจ้า เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะคาดหวังความรักหรือความกตัญญูจากคนบางคน และเมื่อไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตำหนิพวกเขา หรือแม้แต่ตัวคุณเอง อย่างไรก็ตาม ผู้ที่คุณอาจคาดหวังสิ่งนี้ไม่ได้มาจากพวกเขาเอง เพื่อให้ความรักและความกตัญญูเป็นคุณสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านตัวบุคคล แต่ไม่เคยมาจากพวกเขา ความรักหรือความกตัญญูที่คุณแสวงหา อาจไม่เคยมาจากสิ่งที่คุณคาดหวัง หรือต้องการจากมัน แต่ถ้าคุณรับทราบและแสวงหาจากภายใน ฉันไม่สามารถแยกจากความรักที่ฉันเป็นได้ ฉันก็สมบูรณ์และสมบูรณ์ เพราะฉันใช่ มันจะไหลมาหาคุณ ในทางและจากสถานที่ที่คุณคาดไม่ถึง แสดงความกตัญญูต่อเหตุ แทนที่จะเป็นผล ความกตัญญูต่อคุณสมบัติของแหล่งที่มาที่สำแดงออก และปรากฏภายนอกตามที่คุณรู้สึกขอบคุณ หากคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับบางคน หรือบางคนในชีวิตคุณ ให้มองว่าพวกเขาเป็นการแสดงออกภายนอกของความเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ ด้วยความปลองดองและความเป็นหนึ่งอันศักดิ์สิทธิ์ หากคุณรู้สึกขอบคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้น จงยอมรับว่าเป็นการสำแดงความสมบูรณ์ทางวิญญาณ แสดงว่าความกตัญญูต่อกฎแห่งความอุดมสมบูรณ์อนันต์ เมื่อเงินหรือสิ่งของเข้ามาหาคุณ ตระหนักว่าความงามในทุกรูปแบบ ทั้งดอกไม้ ศิลปะ ธรรมชาติ เสียงหัวเราะของทารก และความสุขที่สิ่งเหล่านี้นำมา ซึ่งการสำแดงในความจริงของความสุข ความรัก ความสงบ ความกลมกลืน และความสมบูรณ์แบบของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทำสิ่งนี้กับทุกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ โดยให้เกียรติสาเหตุมากกว่าผลกระทบ เพราะเอฟเฟกต์สามารถมาและผ่านไปได้ แต่สาเหตุไม่เคยทำ และจะแสดงตัวตนออกมาในรูปแบบใหม่ แสดงว่าความกตัญญูต่อบทเรียนที่ได้รับจากประสบการณ์ ที่ตอนนี้หรือในอดีต อาจไม่เป็นที่พอใจหรือเจ็บปวดของมนุษย์ ชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลก เป็นโอกาสที่ได้รับการเลือกสรรเพื่อวิวัฒนาการทางวิญญาณ และไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญจริงๆ แต่เป็นการเป็นตัวแทนของทางเลือก ที่คุณรู้ว่าจำเป็น เพื่อนำคุณไปสู่การตระหนักถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มาอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น การมองหาความรักหรือความกตัญญูนอกตน เป็นการบูชารูปเคารพ จิตสำนึกจากพระเจ้า แหล่งที่มา พระเจ้าคือ สิ่งที่มีอยู่จริง และเมื่อความเป็นจริงนั้นกลายเป็นสภาวะของสติสัมปชัญญะของคุณ สิ่งนั้นก็จะปรากฏโดยอัตโนมัติ ในขณะที่และผ่านทุกแง่มุมของชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องใช้ความพยายามส่วนตัวใดๆ ปัจจุบันกลายเป็นเรื่องยากสำหรับหลายคน แต่จำไว้ว่า ทุกคนกำลังเรียนรู้ สิ่งที่พวกเขามาเพื่อเรียนรู้ และทุกคนยอมรับสัญญาชีวิตก่อนจุติไม่มีอะไรเป็นอุบัติเหตุ และไม่มีใครเป็นเหยื่อ แม้ว่าจะดูเป็นแบบนั้น หากตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกก็ตาม จงเป็นแสงสว่าง ดำเนินชีวิตตามความจริงสูงสุดของคุณให้ดีที่สุด โดยไม่ตัดสินตนเอง หากคุณล้มเหลวในบางครั้ง ให้ความช่วยเหลือเมื่อใด และที่ใด ที่คุณได้รับคำแนะนำ โดยรู้ว่าทุกอย่างกำลังดำเนินการตามแผนของพระเจ้า แม้จะมีข้อเท็จจริง และข้อมูลที่คุณอ่านหรือได้ยินจากแหล่งภายนอก พักผ่อนภายใน เชื่อสัญชาตญาณของคุณ และปล่อยให้คนนอกศาสนาเดือดดาลอย่างเรียบง่าย และปราศจากการตัดสิน พวกเรากลุ่มอาร์คทูเรียน